พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน เนื่องในโอกาสประเพณีสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมขอส่งความรัก ความระลึกถึง และความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวไทยทุกคน ทั้งที่อาศัยอยู่ในประเทศและต่างประเทศ ห้วงเวลานี้เป็นห้วงเวลาสำคัญ ที่พี่น้องชาวไทยจะได้ร่วมกันเฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์ ซึ่งถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย ที่ยึดถือสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า และวิถีชีวิตอันงดงามของไทย ตั้งแต่ในอดีตจวบจนปัจจุบัน และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ที่มีเอกลักษณ์และมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักแพร่หลายไปทั่วโลก นอกจากนี้เทศกาลสงกรานต์ยังเป็นเทศกาลแห่งความอบอุ่น ที่ประชาชนชาวไทย จะได้ใช้เวลามีค่าร่วมกับครอบครัวพี่น้องและญาติมิตรอย่างมีความสุข ได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ทั้งกิจกรรมทางศาสนา และการรดน้ำดำหัวขอพรบิดามารดา ญาติผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ เพื่อความสุขสวัสดีเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน จะเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วยความเอื้ออาทรและเกื้อกูลต่อกัน มีสติไม่ประมาท และเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัย เพื่อทำให้เทศกาลแห่งความอบอุ่นนี้ เป็นพลังแห่งการเริ่มต้น ด้วยความสดชื่นสมหวังดังใจปรารถนาและมีความสุขพร้อมกันนี้ผมขอขอบคุณและขอเป็นกำลังใจ ให้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครทุกท่าน ที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชน ตลอดจนกองกำลังทุกกองกำลังที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนและในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในห้วงเทศกาลแห่งความสุขนี้ด้วย ในโอกาสประเพณีสงกรานต์และวันขึ้นปีใหม่ไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถืออีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน ประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคลมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง กำลังกายกำลังใจ และกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง และขอให้ทุกท่านเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัย ปราศจากพยานอันตรายทั้งปวงโดยทั่วกัน สวัสดีวันสงกรานต์ครับ